นี่ค่ะหลานชายค่ะ หลังจากที่เล่นรถ เสร็จแล้วก็มาให้อาหารปลาค่ะอ่ะหยิบเลยครับลูก เอลครับ หยิบเลย โอเคโยนลูกโยน โยนไป โอ้ยกำลังหนึ่งสองสามโอเคนั่นไงปลา โยนอีกลูกโยนอีกสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีครับทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะโยนโยนเดี๋ยวค่อยไปล้างมืออู้โอ้ปลาปลาบ้านสวน นี่ค่ะ โยนอ่าโอ้โหอยากช่วย ตื่นเช้ามานี่อ่ะโยนครับโยนเอากำดีๆสิกำสิกำแน่นๆเดี๋ยวหกกำก่อนแล้วค่อยโยนเอวกำลูกกำกำแล้วโยนลงไปเลย โยนอือนั่นแหละนี่ไงถึง ส่วนคุณปะปีก็ตื่นแล้วค่ะนู่นคุณสามีตัดหญ้าอยู่ค่ะ ตัดหญ้าอยู่ทางโน้นค่ะ
และไปตากจ้ากับ
โอเค น้องจะไปช่วยคุณปะปีตัดหญ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค โอเคครับ โอเคอ่ะสวัสดีทุกคน bye bye ก่อนขอบคุณ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนส
เอ้ยอาหารปลาอีกอันหนึ่ง
สวัสดีครับก่อน สวัสดีหล่อๆคุณยายสอนยังไงเอามือวางตรงไหน
สวัสดีครับ
เอ้ยเก่งที่สุดเลยโอเค bye bye โอเคค่ะพระเจ้าอวยพรนะคะโอเค enjoy ครับเอลโอเค enjoy ครับโอ้โหปลาปลาปลาอ่ะอู้อ่าโอเค
อืม
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะงานวันแรกค่ะหลังจากที่ฝรั่งบ้านสวนพักผ่อนที่กรุงเทพสองอาทิตย์ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะตัดหญ้าอีกเหมือนเดิมเชอแตมบองชูอตุลโมฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
Hello everybody, bonjour tout le monde.
อ่ะฮะ
Goeiedag allemaal.
แอน
En
กลับจากกรุงเทพเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานครับ
อ๋อเมื่อวาน
เมื่อวาน
ไปอยู่กี่วันคะ
สองอาทิตย์ครับ
อ๋อสองอาทิตย์โอ้โหเข้าใจคำถามตอบถูกด้วยเก่งมาก
เร็วมากสองอาทิตย์
โอ้โหเก่งจริงๆแล้วหญ้าเป็นยังไงบ้างคะที่บ้านสวน
อะไรนะ
หญ้าเป็นยังไงบ้าง
ย่า ย่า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 ทุกที่ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หญ้ายาว
ช่วยไหม
ย่ายาว
ป๊าปีหนูช่วยไหม
โหน่ารักมากเลยหลานชายคุณดาลิง Noel ask for you may I help you
ไม่ครับอันตราย
อันตรายลูกมันเป็น machine มันเป็นตัวตัดแล้วมันจะคม
มีหิน
แล้วก็มันมีหินกระเด็น เดี๋ยวคุณปะปีโดนหินเดี๋ยวโดนน้องอ่ะเข้ามาลูก น้องมาเล่นของเล่นของน้องขอบคุณครับก่อน
Qu'est-ce que tu fais là?
ปะปีบอก thank you ขอบคุณครับ
Thank you, mamu.
ว้าล่ะ โอเค bye bye ก่อนเอ ว
Bye bye.
bye bye
Bye bye caméra.
จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บ
Chup chup.
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยค่ะ แป๊บหนึ่งโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เดือนสิบเอ่อวันที่สิบเดือนสิบนะคะนี่ค่ะ ฝนตกทั้งคืนค่ะ ตั้งแต่ตีสองครึ่ง น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะหยุดตอนเก้าโมงกว่าๆค่ะ ฝน คุณสามีก็เลย ลุยเห็นไหมคะ ดูบอกว่าให้หยุดก็ไม่หยุดทำอะไรรู้ไหมคะ <laughs> หัวเปียกหมดเลย <laughs> ขอโทษ มานามูบังจู <laughs>
สวัสดีครับ
ไหนดูหน้าสิ โอ้ยฝรั่งหล่อแท้ไหนดูสิทำอะไรดูหัวเปียกหมดเลยหล่ออีกต่างหาก <laughs> เหมือนสระผมเลยอะหัวเปียกหมดเลยนี่ค่ะ ดึง ดึง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ระวัง
ไอ
โคลน
ไอตัว
มีโคลน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย อะไร
เนี่ยค่ะเขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะอืมเราก็เรียกไม่ถูกเนาะมันรู้ต้นอะไรนะคะ ที่มันเป็นเลื้อยเลื้อยเข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็พัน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 วัชพืชนั่นแหละง่ายสุดโอเคเนี่ยค่ะ ดึงวัชพืชออก นี่ค่ะ ฝรั่งบ้านสวน โอ้ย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 มันจะลื่น เดี๋ยวพาไปดูคุณ คุณแม่ยายมาช่วยค่ะวันนี้ คุณแม่ยายช่วยถอนหญ้า เอ้า หลานชายเป็นอะไร <laughs>
ลื่นนะดิลื่นแล้วมันล้มมากอดถังนี่เหมือนจะปวดน่ะ
เอาเหรอ
เออ
ไหนคุณยายดูสิ โอเค โอเค พระเจ้าปกป้องอาเมนอาคุณยายอธิษฐานให้ โอ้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 ไหน ร้องไห้อีกแล้วอาตาเออุรอรอตั้งเลยร้องไห้ก็รอ
โอ้เดี๋ยวตัวเปล่าให้จุงกลุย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 
โอเค โอเค อาเมนมามานี่ค่ะ สรุปเราช่วยกันถอนมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ยายคุณสามีถอนมาถึงนี่แล้วค่ะ สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
สบายดีค่ะเห็นไหมเราช่วยกันโอ้โหหญ้าหญ้าอย่างยาวเลยเนาะยาวมากนี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลย กองพะเนินเทินทึกเลยค่ะหญ้านี่ค่ะ เราต่อเนื่องค่ะ จะหมดจะเสร็จแล้วค่ะนี่เดี๋ยวมาถึงตรงนี้เดี๋ยวพาดู นี่เห็นไหมคะ แปลงตรงนี้ค่ะ เราจะทำเป็นแปลงผักนะคะ เดี๋ยวหลังจากฤดูฝนเราก็จะปลูกผักเอาไว้รับประทานแล้วค่ะ เพราะว่าเดือนตุลาฝนเอ่อเดือนพฤศจิกาก็ปลูกได้แล้วค่ะ ตุลาฝนหมดก็ลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะหญ้าเต็มไปหมดเลยโหดู นี่ค่ะ อือหือสวยงามมากเลย เนี่ยเหลือแค่ตรงนี้ค่ะใกล้เสร็จแล้ว โอเคค่ะนี่ค่ะ โอเคพาชมต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนะบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมสองห้าหกหกค่ะ คุณตาปีตัดหญ้าคุณ หลานชายกำลังช่วยซน กำลังจะช่วยให้อาหารปลาคุณยายไม่ให้ให้ นี่ค่ะ เดินไปหาคุณตาปีลูก อย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้ขอบสระนะเนี่ยค่ะ อากาศดีมากๆค่ะวันนี้ แต่ฝนตกเมื่อวานนี้เกือบจะทั้งวันค่ะแล้ววันนี้ก็ ฝนตกตั้งแต่เช้าเพิ่งจะหยุดตอนแปดโมงกว่าๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ดวงอาทิตย์ก็สว่างไสว เอวเอวเอวหยุดหยุด เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะคุณให้คุณสามีมาช่วยตัดหญ้านี่ค่ะเพราะหญ้ายาวมากฝั่งนี้ ยาวมากๆเลยค่ะแบบโอ้โหสุดยอด นี่ค่ะโอเค โอเคค่ะ
ป๊าปี้มองกล้อง
สวัสดีค่ะโมนามู ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค ดูโนเอลด้วยครับเอลสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค โอเคเก่งมาก พระเจ้าอวยพรนะครับดูแลตัวเองดีๆนะลูกอย่าตกน้ำนะอยู่กับคุณแบบพี่ดีๆโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะวันนี้วันที่สิบสองดูค่ะ ถีบจักรยานเลาะทั่ว สวัสดีครับก่อน <laughs> สวัสดีครับสบายดีไหมลูก
สวัสดีค่ะ สบายดี
อากาศดีไหมครับ
อากาศดี
ที่บ้านที่ไหนคะที่นี่
ที่นี่ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับลูก
ที่บ้านสวน
ที่บ้านสวนอะไรครับ
มีน้ำค่ะ
ที่บ้านสวนอะไรนะ หัน หันมาหันมาทีบ โอเคทีบไปเลยทีบไปเร็วทีบไปถึงประตู ทีบไปเลยนั่นแหละ
ตัวนี้เอาไปเล่นน้ำแล้วนะ
อ่าตรงน้ำไม่ได้ไปตรงนู้นเลยที่สูงสูงอ่ะเออ ไปเลย
ที่นี่มีน้ำเยอะ
ครับเอาทีบไปลูกทีบไป นี่ค่ะเด็ก หลานชายฮอลิเดย์ อู้ไปแล้วนู่นค่ะไปแล้วนู่นไปถึงประตูแล้ว อู้ อู้ เขาถีบเร็วมากโอ้ เอากลับ กลับมาแล้วค่ะ เนี่ยบรรยากาศสุดยอดเนี่ยค่ะตื่นเช้า ออกกำลังกายค่ะ คุณปาปี้ตัดหญ้าทางนี้ครับทางนี้อย่าโดนน้ำอย่าโดนน้ำ อย่าโดนน้ำเดี๋ยวลื่น โอเคโอ้โหเร็วมากอู้อู้ไปหาคุณปาปี้เร็วเร็วเร็วไปทางคุณปาปี้ไปทางคุณปาปี้
นิ้วสาระ
อ่าปาปี้อยู่นู่นครับคุณปาปี้ตัดหญ้าอยู่ครับ คุณสามีตัดหญ้าค่ะ คุณหลานชายถีบจักรยาน โอเคไปให้ถึงประตูเลยสี่รอบห้ารอบออกกำลังกาย ค่ะเช้านี้ตื่นมาก็สดชื่นค่ะ เอ่อ หลังจากฝนตกทุกวันทุกวันค่ะแต่ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าจะไม่ให้เราต้องอยู่กับอากาศชื้นตลอด พอตื่นมาสายๆหน่อยแดดก็ออกค่ะ ก็สามารถให้เรารู้สึก อบอุ่นได้แล้วก็ตอนบ่ายก็ฝนตกอีกค่ะ นี่ค่ะ ทำไมอะลูก ก็ช้าๆหน่อยสิลูกอธิษฐานเร็ววางมืออธิษฐานเออพระเจ้าปกป้องไม่เป็นไรครับ พระเจ้ารักษาหายแล้ว ระวังน้ำนะ ระวังน้ำ ช้าๆช้าๆเดี๋ยวล้ม โอเคไปไปถึงคุณแบบปี้เลย ไปถึงคุณแบบปี้ อ้าวเลี้ยวกลับอีกโอเค คุณสามีทำงานอยู่ทางโน้นค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยว ตอนนี้ก็จะช่วยเหลือ ต้น พริกของเราค่ะยกดิน ยกคันขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะยกคันขึ้นสูงๆแบบนี้ค่ะ ช่วยเหลือเขา เวลาเราใส่ฮอร์โมนใส่อะไรเขาก็จะไม่ไหลลงเพราะฝนตกเขาจะไหลออกไปหมดเลย เนี่ยค่ะยกขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอได้ทานอยู่ค่ะพริกอะไรก็พอได้ทานค่ะ โอเคค่ะแปลงนี้เดี๋ยวเราก็จะ ปลูกพืชผักเกษตรของเราเอาไว้รับประทานค่ะนี่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ โอ้โอ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับเล่นตรงนั้นแหละ
อยู่นี่
คุณโมนามุสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
สบายดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
<coughs> วันที่สิบสองครับ
อ๋อวันที่สิบสอง
เดือนตุลาคม
ยายหนูอยู่นี่
สองห้าหกหก
อ๋อสองห้าหกหกครับ
ครับ
โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเค
enjoy นะคะ
ครับ
ค่ะ <laughs> ทำกระเทยใส่คุณภรรยานี่ค่ะโชว์โชว์
enjoy นะ
ถือสิ darling
สิ
no โชว์โชว์นี่ค่ะดอกอัญชัน
โชว์โชว์โชว์ดอกอัญชัน
เก็บดอกอัญชันมาได้ค่ะ ยังเก็บไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวไปเก็บต่อฝั่งนู้น
ดอกอัญชัน
โอเค
เอ้ย
ไปเดี๋ยวเอาดอกอัญชันมาตากโอเคครับ bye bye
บายบาย
enjoy ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนครับ
เอล bye bye จุ๊บจุ๊บ โอเค let's go ไปเลย
ไปเลย
ช้าๆนะดูแลตัวเองด้วย โอเคขอบคุณค่ะระวังน้ำลื่น โอ้ ไม่ลงน้ำครับน้ำลื่นโอเคขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพาชมหลานชายค่ะหลังจากถีบจักรยาน สนุกมากมายตอนนี้ก็มาช่วยคุณยายพรวนดินค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ โอ้เหงื่อแตกอะพรวนดินเหรอลูกทำอะไรอยู่ครับ
ต้น ต้นปลูกต้นฝรั่ง
อ๋อปลูกตรงนี้ไม่ใช่ต้นฝรั่งลูกตรงนี้เป็นต้นมะเขือ
ต้นมะเขือค่ะ
ครับสิต้นมะเขือครับ
ต้นมะเขือครับ
ครับน้องกำลังพรวนดินอยู่เหรอลูกเหรอ
ใช่ต้น ต้นต้นต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ต้นนี้จะเป็น
พรวนดินให้กับต้นมะเขือครับพูดสิ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นต้น ต้น
มะเขือ
มะเขือ
อ่ามะเขือเปราะนั่นไงเห็นลูกมะเขือไหมลูกมะเขืออยู่ตรงหน้าน้องเห็นไหมลูกมะเขือน่ะก้มดินู่นนู่นนู่นนั่นน่ะ
ค่ะ
นี่ไงอยู่ตรงหน้านี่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 เห็นไหมนี่นี่มะเขือเนี่ย
ไอ้เหรอ
น้องน้องไม่เห็นเหรอ
เห็น
นี่ไงมะเขือ นี่ไงมะเขือ เนี่ย
เห็น
อ่านั่นแหละลูกมะเขือ
นี่นะคะ
ครับนั่นแหละลูกมะเขือ
เฮ้ย น้ำมูก
โอ้น้ำมูกไหล โอ้ โอ้ยหนุ่มน้อยบ้านสวนทรงรัก มาช่วยคุณยายทำสวน พร้อมกับชุดนอนค่ะ โอ้โหดูดูอ่ะโชว์ฝีมือขุดดินดิ อ่ะขุดแล้วมาวางยังไง โอ้โห เก่งจริงเนี่ยเกษตรตัวจริงเลยอนาคต โอ้โห อนาคตเกษตรกร จะเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ครับโอ้โหบอกใช่ครับด้วยอ่ะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเก่งมากๆเลยโอเค รอดูแล้วกันเนาะขอพระเจ้าอวยพรจะเป็นตามนั้นอาเมน เรียนรู้ตั้งแต่นี่แหละผู้นำจะต้องศึกษาตั้งแต่ขุดดินพรวนดินนี่แหละ ถ้าผู้นำไม่รู้จักพรวนดินก็เป็นผู้นำไม่ได้ครับผม <laughs> นี่แหละอาเมนขอบคุณพระเจ้า เราจะต้องเป็นคน จากผู้น้อย ไปเป็นผู้ใหญ่อนาคตวันข้างหน้านี่แหละ จากผู้ศึกษาเรียนรู้ก็จะเป็นผู้นำ ในอนาคตได้ เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตนี่แหละสำคัญและยิ่งใหญ่ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับประสบการณ์ใช่ไหมลูกเอว สุดยอดั
ใช่คร บ
บางทีความรู้ก็ มากมายก็ทำให้เราหยิ่งทรนงแต่การศึกษาเรียนรู้ปริญญาชีวิตนี่แหละ ทำให้เราถ่อมใจลงขอบคุณพระเจ้าอาเมน เอเมนไหมครับ
เอเ
เอเมนครับโอเค bye bye ทุกคนก่อน bye bye ก่อนแล้วเกษตร เอ่อ ผู้นำอนาคตนั้นวันข้างหน้าอะโอเค bye bye ก่อนครับ เกษตรกรเกษตรกรผู้นำในอนาคตอะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บได้ลูก โอ้โห โอเค enjoy นะครับ
ไอ้จ อย
ครับผมมีความสุขนะครับสวัสดีครับ ไหนสวัสดีรอๆก่อนสิผู้นำผู้นำสวัสดี
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีทั้งเสียมเลยโอ้โหสุดยอดเกษตรเต็มใจ เต็มเต็มเอ่อเอ่อเข้าไปฝังในสายเลือดแล้ว สวัสดียังไม่วางเสียมเลยค่ะสวัสดีทั้งเสียมเลยเก่งมาก
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีอีกรอบหนึ่งวางเสียมแล้วโอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีค่ะต่อเนื่องนะคะมาถึงตรงนี้แล้วคุณสามีตัดหญ้า มาถึงตรงนี้ค่ะ เยอะมากเลยตรงนี้แล้วเราก็ช่วยเหลือ ต้นพริกของเราค่ะ นี่ค่ะแปลงพริกนะคะ ตอนนี้น้องก็ออกดอกค่ะเต็มเลยนี่ค่ะ เมื่อวานนี้ให้ฮอร์โมนนมสดค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยช่วยเหลือเขาเพราะว่าเขาเฉาไป ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะเพราะว่าฝนตกหนักมากพอฝนตกหนักปุ๊บเขาก็จะเฉา น้ำก็จะขังก็เลย มาฟื้นฟูเขาใหม่ ช่วยเหลือเขานี่ค่ะ เห็นไหมคะเราพรวนดินให้กับเขา ยกล่องให้กับเขาหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะออกดอกนี่ค่ะ นี่ค่ะพริกเราออกดอก โนเอลคุณยายถ่ายวิดีโออยู่แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ มองอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะเนี่ยตุ่มๆเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็ นี่ค่ะสี สีขาวๆสวยมากเลยเนาะดอกพริกนี่ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ ก็แปลงนี้ค่ะตรงนี้ คุณสามีก็ช่วย อันนี้ค่ะกล้วยของเราก็ออกลูกตรงนี้ โอเคค่ะ หมอน้ำมูสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณค่ะ
บายบายทุกคนครับ
บ๊ายบายทุกคน
จุ๊บจุ๊บ
พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะนู่น หลานชายอยู่ที่บ้านค่ะพักสงบ <laughs> นู่นค่ะเอลบ๊ายบายทุกคนก่อน จุ๊บจุ๊บได้ลูก โอเคขอบคุณนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะกิจกรรม หลากหลายรอบขอบบ้านก็นี่แหละประมาณนี้ค่ะเราเป็นเกษตรเนาะ แล้วก็พาชมแต่พืชเกษตรของเรานี่แหละค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่ค่ะมะม่วงบ้านสวนค่ะเราตัดหญ้ากันไปตัดหญ้ากันมาเราเจอมะม่วงของเรานี่ค่ะ
นี่
ตุกลูกใหญ่มากแล้วก็แดแล้วก็แตกด้วยค่ะนี่ค่ะ ไหนคุณยายดูสิเขาแตก นี่ค่ะน้ำดอกไม้ค่ะแตกค่ะ
แตกแล้วค่ะ มันมันปากมันแตกแล้วปากมันแตกแล้วค่ะ
เขาแก่จัดโอ้โห แก่จัดแล้วแตกแล้วด้วยค่ะนี่ค่ะโอ้สุดยอดมากค่ะ เกือบไม่ได้รับประทานแล้วสิคะ นี่น้ำดอกไม้สีทองนะคะนี่ แล้วก็นี่ค่ะดู สองลูกค่ะนี่ค่ะ คือนอกฤดูค่ะ พระเจ้าทรงอวยพรจริงๆเราตั้งแต่เราฉีดพี่เบิ้มเขาออกดอกแล้วเขาก็ติดเนี่ยค่ะติดได้สามลูกเนี่ยค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า นอกฤดูกาลแต่มันสุดยอดเราได้ทานจริงๆโอ้โห ที่เดียวในบ้านสวนทรงรักนี่แหละค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็จริงๆ โอ้สุดยอดขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ